นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม